สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครัวลุงชัยครับผมครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าครับผม เดี๋ยวก็ไปเดินตลาดครับผม แล้วก็อยากกินปลาหลุมพุกพอดีเลย แล้วไปเจอปลาหลุมพุกตัวเติบๆ ครับผม เลยจ้ะ อย่าสดๆ เลยปลาหลุมพุก สมใจอยาก วันนี้ผมจะทำเมนูแกงส้มปลาหลุมพุกครับผม กับลูกนาว ใช้น้ำส้มนาวครับผมครับ เดี๋ยวเรามาทำปลาหลุมพุกก่อน เอาเกล็ดออกแล้วก็ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้น เดี๋ยวพาไปแกงส้มครับผมครับ และนี่ก็คือเครื่องแกงส้มครับผม เครื่องแกงส้มหลุมพุกวันนี้ก็มีดีปลีแห้งครับผม มีหัวเทียม มีขมิ้น แล้วก็ใส่เคยเรียบร้อยแล้วครับผมครับ วันนี้เราจะแกงกับน้ำส้มนาวครับผม มันจะได้รสชาติที่โอเคแน่นอนเลย แกงกับน้ำส้มนาว แล้วก็ใส่ลูกเขือเปราะครับผมครับ แล้วก็ใส่ผักคะน้าเม็กซิโกด้วยครับผมครับ ในแกงส้มปลาหลุมพุกวันนี้ครับผมครับ เอาครับ ทีนี้เราเอาน้ำใส่หม้อแล้วมาตั้งไฟครับผม เดี๋ยวรอมันเดือด เราก็มาไล่เครื่องแกงส้มครับผมครับ เอาครับ ทีนี้น้ำร้อนเดือดแล้วเราก็มาไล่เครื่องเลยครับผมครับ เครื่องที่เราเตรียมตั้งเลยมาไล่เครื่องเลย พอได้เครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่ปลาเลยครับ ปลาหลุมพุกก็อย่ามันพี่น้องเอ้ย หากินยากครับผม ปลาหลุมพุก แต่มันก้าง บางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าผมชอบมากเลย มันหรอย เนื้อมันมัน มันหวานหรอย ไม่ใช่ถูกๆ นะครับ แพงนะครับนะ โลแค่ 200 เอง ใส่ปลาเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกเขือไปเลยครับผมครับ ลูกเขือนี่ก็ในสวนครัวลุงชัยนี่ครับผม ปลูกเองเลยผมครับ เอาครับ ทีนี้เราก็มาปรุงกันเลยครับผมครับ อันดับแรกเราใส่น้ำส้มมะนาวไปก่อนครับผมครับ อันดับแรก แล้วก็ตามด้วยผงอูมามิครับผม แล้วก็น้ำผึ้งทรายครับผมครับ 1 ช้อน ก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม ประมาณ 2 ทัพพี ถ้าเราใส่ปลาเลยนะครับ แกงส้มนี่เราจะไม่กวนนะครับนะ เพราะถ้าเรากวนเดี๋ยวน้ำแกงมันจะคาวปลาทันที เราไม่ต้องกวนมัน เราใช้วิธีการตักเอาไปเนี่ย ทีนี้เรามาชิมเลย ที่เราปรุงนี่โอเคแล้วไหม อูมามิครับผมครับ โอเคเลย เอาครับ พอเราปรุงเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักคะน้าเม็กซิโกครับผมครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมครับ สำหรับแกงส้มปลาหลุมพุกน้ำส้มมะนาวครับผมครับ เอาครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับ สำหรับแกงส้มปลาหลุมพุกใส่น้ำส้มมะนาวครับผมครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยว่ารสชาติมันจะอร่อยเด็ดสักขนาดไหนครับผมครับ เอาครับ ทีนี้เราจะมาชิมกันเลยว่ามันจะอร่อยเด็ดขนาดไหน เอาที่เหลาตรงกับมันตรงนี้ มันนี่อย่างหวานเลยครับผม น้ำลายย้อยเลยครับผมครับ ปลาหลุมพุกมันจะก้างมาก แต่มันมัน บางคนก็ไม่ชอบกิน แต่ว่าผมว่าอร่อย กระจอกอูมามิมากเลยผม ปลามัน เนื้อมันนิ่มหวานนี่ น้ำแกงอร่อยครับ น้ำแกงนี่เปรี้ยวหวานมันเค็มหมดเลย เผ็ด สุดยอด ไอ้ยา สุดยอดเลยครับผมครับ เอาครับผม ปลานี่หายากนิดแต่ว่า แล้วก็แพงกัน เรียกว่าราคาสูงกว่าปลาอื่นๆ นะครับ มันก็อยู่ราคามันได้ครับ พวกปลาพงปลาอะไรพวกเนี้ยครับ แต่ว่ามันลองซื้อกินเลยครับปลานี้ แต่จะอร่อยมากเลย เนื้อมันหวานด้วย แล้วมัน ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวลุงชัย ในเฟซบุ๊กและก็ยูทูบด้วย ขอบคุณครับ